ทุกคนรู้ไหมครับว่านักล่าพายุทอร์นาโดมีอยู่จริงเป็นอาชีพจริงๆ แล้วมันล่าไปทำไมวะ ข้อแรกการล่าพายุสามารถสร้างรายได้ได้จริงๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพการหาสปอนเซอร์การไลฟ์ไปด้วยล่าพายุไปด้วยมีคนทำอาชีพนี้จริงๆมีคนทำรายการเกี่ยวกับสิ่งนี้จริงๆแต่นอกจากนั้นเนี่ยมีนักวิทยาศาสตร์มีนักวิจัยต่างๆซึ่งเข้าไปหารายได้จากการทำงานให้กับสถาบันต่างๆแล้วไปล่าพายุเพื่อเก็บข้อมูลมาให้กับสถาบันเหล่านั้นอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นมีคนทำอาชีพนี้อยู่จริงในโลกครับ ข้อที่2การล่าพายุคือเกมแห่งการรอคอยครับแล้วก็น่าเบื่อกว่าที่คุณคิดอะ เพราะส่วนใหญ่มันคือการนั่งรถข้ามรัฐข้ามประเทศไปหาจุดที่จะเห็นพายุได้ชัดที่สุดเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็คือดูเรดาร์แล้วก็ขับรถดูเรดาร์แล้วก็ขับรถไปต่อนะฮะ มันไม่ได้มันขนาดนั้นอะ อันที่3ครับเขาเป็นดวงตาที่สำคัญของนักวิทยาศาสตร์คือเวลา National Weather Service จะออกประกาศเตือนภัยทอร์นาโดเนี่ยเขาจะยังไม่ออกจนกว่านักล่าทอร์นาโดจะอยู่ที่พื้นที่และ confirm จริงๆว่ามีทอร์นาโดอยู่ตรงนั้นนะจึงจะเกิดประกาศเตือนภัยบอกชาวบ้านแถวนั้นว่าทอร์นาโดมาแล้วแล้วก็จะขึ้นดังในมือถือทุกเครื่องเลยนะครับข้อ4ครับ นักล่าทอร์นาโดมีหมู่บ้านเคลื่อนที่เวลาล่าเนี่ยจะไปเจอคนหน้าเดิมๆตามพายุลูกต่างๆนะบางทีห่างไป 200-300 กิโลเนี่ยไอหมู่บ้านเนี้ยมันตามพายุลูกเดียวกันไปเพราะฉะนั้นตามปั๊มน้ำมันตามทุ่งหญ้าเนี่ยเจอหน้ากันตลอดเลยทั้งที่แบบไม่ได้นัดกันมานะครับผมเป็นเหมือนกับชุมชนนักล่าเป็นหมู่บ้านที่เคลื่อนที่ตามพายุไปเรื่อยๆ และข้อที่5ครับผมทอร์นาโดเนี่ยปัจจุบันกำลังเปลี่ยนไปนะครับ แต่ก่อนเขาล่ากันบริเวณกลางประเทศรัฐโอคลาโฮมาเท็กซัสอะไรแถวนั้นนะครับปัจจุบันเนี่ยกำลังเปลี่ยนไปแถวพวกอลาบามาพวกมิสซิสซิปปีซึ่งความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันทำให้พื้นที่ที่เกิดทอร์นาโดเนี่ยจากเดิมเป็นทุ่งหญ้ากว้างๆนะครับปัจจุบันเริ่มมีป่ามีเขามีบ้านเรือนมากขึ้นความอันตรายของทอร์นาโดถึงแม้จะเกิดเหมือนเดิมก็อาจจะสร้างความเสียหายมากขึ้นด้วยทั้งกับนักล่าทอร์นาโดเองทั้งกับชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นครับผมทอร์นาโดกำลังเปลี่ยนไปครับนี่คือ5ข้อที่คุณไม่เคยรู้เกี่ยวกับนักล่าทอร์นาโดถ้าอยากดูของจริงนะครับไปดูได้ทาง Tuen Channel ครับกับ Tuen Travel Bad Bad World ตอนที่4ตรอกทอร์นาโดคนล่าพายุครับผม